ซึ่งเขื่อนวังหีบตัวนี้ ก็มีเวลาสั้นมากสำหรับผมที่ว่าได้มาโอกาสมารับผิดชอบ นะครับนะ พอวันที่เข้ามารับผิดชอบก็รู้สึกว่า ปัญหาภายในมันมาก นะครับนะพอปัญหาภายในมันมาก็เลยมานั่งคิดว่าทำมันคือ <coughs> ที่จะได้มารับรู้ว่า คนที่ได้รับผลกระทบหรือคนที่ได้รับผลประโยชน์รู้สึกมันคือมั่งนะครับนะ คือเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่างานการก่อสร้างของรัฐบาล นึกอีสร้างไรก็อีทำตามใจนะได้มาดูได้มาเห็น ชอบหรือไม่ชอบ ถูกหรือไม่ถูกนะครับนะ ทุกคนยังมีสิทธิ์ ทุกคนยังมีความเห็น ทุกคนยังมีสิทธิ์มีเสียงนะครับนะมาดูมาแล
ก็อาจจะแตกต่างกับของที่ผ่านมานะครับ แต่ซึ่งอย่างไรนะครับชลประทานภูเก็ตจะไม่มีพื้นที่การเกษตรนะครับมีอยู่จุดเดียวก็คืออำเภอทะลักนะครับซึ่งแหล่งน้ำที่เราทำที่ก่อสร้างที่ภูเก็ตก็มีอยู่สามอ่างหลักๆนะครับก็คืออ่างบางหวานะครับซึ่งอ่างบางเหนียวดำแล้วก็อีกอ่างหนึ่งกำลังก่อสร้างก็คืออ่างเก็บน้ำกระทะนะครับซึ่งอ่างเหล่านี้ก็คือใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างเดียวเลย
อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำซึ่งสถานที่ตั้งนี้ก็จะอยู่ที่บ้านมะนิหมู่7จังหวัดภูเก็ตนี่ตลอดจนพัฒนาและจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมเพื่อ ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ขาดแคลน และปัญหาอุทกภัยในพื้นที่รับผิดชอบของกรมสภาพพื้นที่อ่างเก็บน้ำนี่เป็นพื้นที่ระหว่างหุบเขา เป็นหุบเขาแคบๆมีลำน้ำเล็กๆและมี น้ำไหลตลอดปี ซึ่งมีต้นน้ำนี้เกิดมาจากเทือกเขานาคาและเขาไม้เท้า12นะครับ จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเช่นหาดป่าตอง หาดกะตากะโลคือป้องกันน้ำท่วมที่จะเข้าในเขตชุมชนเมืองนะครับ3ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็ตรงนี้ก็คืออยู่ในเขตชุมชนเมือง
ยังใช้น้ำได้ปกตินะครับแต่ทางนี้ที่เขาอธิบายนี่
เพื่อการเกษตร
หมายความว่าขายน้ำให้การประปา นะครับ แต่ของเราเนี่ย มันไม่เรามันเป็นเขื่อนอเนกประสงค์นะครับเอกประสงค์เนี่ยประปาแค่มาแจมเฉยๆแต่จริงๆแล้วเราทำเพื่อ เกษตรกรนะครับเพิ่มพื้นที่การเกษตรเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปวิตกว่าเดี๋ยวพอเราสร้างเสร็จจะไปเก็บค่าน้ำ
ปกติเขื่อนเนี่ยนะทุกเขื่อนน้ำจะต้องรั่วถ้าน้ำไม่รั่วเนี่ยมันผิดปกติ พอรั่วเนี่ยรั่วเท่าไหร่อยู่ในข้อกำหนดไหม
ครับ คลองบาง ใช่ครับ น้ำทะเล 5 จุด พื้นที่รับน้ำบริเวณหัวงานทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ 5.5 ตารางกิโลเมตร เฉลี่ยทั้งปีของน้ำเนี่ยครับอยู่ที่ 2,370 ไร่อยู่ 5.4 ล้านคิวนะครับ ระดับสันเขื่อนนี่ก็คืออยู่ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่บวก48 880 เมตรครับจาก ถึงตรงนี้นะครับ800 กว่าเมตร ครับ พื้นที่ผิวอ่างก็ประมาณ 300 กว่าไร่355 ไร่ ครับ ตรงนี้มันจะ ตัวประกอบของอ่างเก็บน้ำนี้จะประกอบไปด้วยหนึ่งก็คืออาคารหัวงานก็คือผมบอกก็คือเขื่อนหัวเขื่อน ครับสั้นนะครับ จากตรงนั้นนะครับ40 เมตร ระดับก็อยู่ที่บวก45 การระดับน้ำ ไม่รอดเนี่ยนี่เราไปที่นี่มีต้นอยู่ที่ว่าต้นน้ำ
ครับ ซึ่งปริมาณฝนนี้เรา กาเกณฑ์ไม่ได้ว่าปีไหนมันจะตกมา ซึ่งเพราะฉะนั้นลดความเสี่ยงที่ว่า เรามาสร้าง ต้มน้ำไว้ที่บ้าน
ต้มน้ำเก็บไว้
แล้วไม่ใช่ว่าพอสร้างแล้วไม่ใช่ว่าไม่ดูแล นะครับนะพอสร้างแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูเนี่ยเมื่อน้องคนเนี่ยก็ต้องคอยดูว่า มีเมฆมีฝนเข้ามาเมื่อใด ถ้าว่ามีเมฆมีฝนมาปุ๊บก็ต้องกรองน้ำถ่ายน้ำออกก่อนเพื่อจะรับน้ำไม่ให้ได้ นะครับนะ
การบริหารจัดการน้ำในอ่างนะครับ
คือไม่ใช่ว่าพอสร้างแล้วปุ๊บปล่อยไปตามอย่างนั้น
อืม ครับผม
คือต้อง มาดูแลด้วย ต้องดูแลด้วยถ้าน้ำในเขื่อนแห้งนานๆ ปัญหาดินเขื่อนมันก็แตกมันก็ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องดูแลกันหมดนะ
ใช่ครับ
คือถึงบอกว่าพอเขื่อนสร้างแล้ว เราไม่ต้องรอด
ไอ้หมายถึงว่าไปถึงนายไปก็
ทำไมก่อนไปเกษตร
กัน
ครับผม
นี่แกรุ่น
อะไรมัน
อยู่วันพุธ
ถ่ายน้ำด้วยอะไรนะครับนะซึ่งก็ต้องมานั่งคุยกันมีตัวแทนมานั่งคุยกัน ว่าจะปล่อยน้ำมาทิ้งเฉยๆไม่ได้หรือว่า
คนไปทางท่าเรือ
<coughs> มันบานนี้ปลูกปลามาทิ้งน้ำเปิดน้ำไล่ให้น้ำไล่เต็ม
ไม่ ผมดีๆก็นี่ละ
ไม่เกิดประโยชน์เลย
ต้องมันเลย
ไอ้คน สร้างต่อไปก็ไม่ได้ใช้น้ำ เราก็ต้องมาตัด
การ
เดี๋ยวประชาชนจะเข้ามารวมหมด
ธรรมดา
แต่ว่า
เอาอบตก็ไปผมถึงก็